ซึ่งนำทีมโดยท่านคณบดี ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์วรคุณ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของพวกเราผู้ถือป้ายก็คือท่านอาจารย์ดร.ดวงพรศรีบุญเรืองและท่านอาจารย์อนิสาเล็กวานิชสวยๆทั้งนั้นครับดรัมเมเยอร์ก็คือท่านอาจารย์อัธนรงค์ชัยเดชท่านอาจารย์ณัฐธิดากลางประชาท่านอาจารย์พัชรพันธ์ภูบุญศรีท่านอาจารย์เกศจตุพรและท่านอาจารย์อัศดางสุวรรณภักดีหล่อๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นแข็งแกร่งทั้งนั้น ขบวนพาเหรดโดยท่านอาจารย์ตุ่นอาจารย์ก๊อฟและบุคลากรจากท่านอาจารย์ชัยนักร้องอาสยามท่านอาจารย์เปา อาจารย์บอลร่วมด้วยช่วยกันผู้ถือป้ายอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบเป็นทางคณะบดีและเป็นผู้ถือป้ายในครั้งนี้ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์วรคุณและครับ และตามมาติดๆจากรองคณบดีไม่ว่าจะเป็นรองคณบดีแมวรองคณบดีเปิงพวกพี่ตาพวกพี่มายุรีเยอะแยะมากมายร่วมด้วยช่วยกันนี่คือทัพนักกีฬาจากคณะมนุษยศาสตร์ครับผม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ผมมีความเชื่อว่านี่คือมหกรรมการแข่งขันกีฬาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงความยิ่งใหญ่ความสนุกสนานความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราทุกหมู่ทุกคณะของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของพวกเราสุขกันเถิดเราสนุกสนานแน่นอนพวกเราและนี่คือสิ่งที่เรียกว่าความมีมานะอดทนและความเป็นคนของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของพวกเราทุกคนครับ
เสียงปรบมือให้กับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ